ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มือลั่นเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม Miking Channel วันนี้เราก็จะมาเล่นกาลี กัน แต่ว่าตาเมื่อกี้แพ้ไปแล้ว อุ้ยมาแล้ว ไปไป
ไม่
ไป
ได้อ่าน
โอ้
อารมณ์
อัด
ดีแล้วตอนนี้พอแล้ว ก็อยากอัดลง ไม่อัพ skill หนึ่งก่อน
ออกอะไรครับเนี่ย
skill ไหนก่อน
ตกแล้วเหรอ กินหนอนเด็กบลูเบอร์รี่อ่ะ
กาลีจำเป็นต้องใช้ไหม เพราะว่าจะออกไอ โซสกอร์
มีไปช่วยมีไปช่วยมีไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ฮะ
ไม่ได้
เปลี่ยนของอยู่ไม่เห็น
เด็กนี่เด็กนี่
โอ้
ยกไปหนึ่งที
โหยกไปไกลเชียว
ยกโดนแหละ
โอ้โหครึ่งหลอดไปเด้ครึ่งหลอดไปเด้ เออมันจะมา
ยกมาแล้ว ปาไป
เอ้ยสวยวู้
ตีสวยงาม
ไม่อยู่ตรงนั้น
มันโหดนะฮะเมื่อกี้ลัดช็อต
มันไปชง
300เอ้ยเอ้ยโอ้มันกลับ โอ้ ตกใจหมดนึกว่าแรดตาที่แล้ว อย่างแรงเดี๋ยวนะ นาคอสกลาง
เอา
เนี่ย
ไม่มีอ่ะ เออว่ะใช่
อุ้ยเต็มคลิปเต็มคลิป อ้าวเรียบร้อยบน
เอ้ ย
ลินดิสกับตีมี่ยังไม่ได้ทำอะไรฟอร์เรน solo queue ไปละ
มามามา
มันอยู่บนเยอะอยู่บน3
ดูแล้ว
ไว้อะไร
เอา
โอ้โหสุดยอด
เอามันจะเอา
กี้แช็คครับ
โอ้
นอน
ไม่เป็นไร
อังกฤษ
อย่างน้อยก็ไม่เสียฟิก เพราะว่าไม่มีฟิก
เสีย
<laughs> ไม่เสียอยู่แล้วก็นึกว่าเอาฟิกมา
ใช่ไหมเมฆ
85
ว้าวว้าวว้าวลินดิสต้องมาแน่นอนจังหวะนี้ มาน้ำหมด
เทวมา
เจ็บเจ็บ
เป็นท่านเซอร์เขาได้แต่งตั้งเป็นเซอร์
แชมป์โลกฝั่งอังกฤษอ่ะ
เป็นเซอร์ใช่ไหม
น่าจะเซอร์เอ้ย
อันนั้นบ๊อบบี้
อู้
อันนี้บ๊อบ
บ๊อบอะเซอร์กับอันนี้เนี่ย
ตาย solo queue
คือแบบ
บนโดน solo queue อ้าวเฮ้ยวู้
มาลี
อย่าหิว
อยู่กับลี
คิริโตะบอกว่าอย่าหิว ต้นเกมดูดี late game อาจจะเละ เฮ้ยแต่ทีมเราแท้งหนากว่ามันน่ะ โอ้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 โดนโดน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันติถล่ม อันติเพื่ออะไรไม่โดน มานาก็หมดเนี่ย เอ้ย
แต่
เอ้ย มีฟิกมีฟิก เพื่อนเพื่อนเพื่อน แล้วเราเดินเข้าไปทำไมเนี่ย
แต่เรียบร้อย
โอ้โทษทีโทษที
เอาคิดกลับเลย
โทษเลย
ถ้าไปไหน
โทษเลย จังหวะนี้โทษเลย
เดี๋ยว
ไอ้แล้วกลางอะไรครับเนี่ยกลางอะไรครับเรียบร้อย
ไม่ตายอ้อตายอยู่ดี
โดนลินดิส
นี่เขาวิ่งกลับไปแล้ว
โดนลินดิส พี่เมฆงัดไงมันก็เลยอยู่กับที่อ่ะถ้าไม่งัดน่าจะ
น่าจะรอด
หรือเปล่า
ถ้าไม่งั้นก็ไม่ได้คิวอ่ะ เออก็อาจจะได้ถ้ามีของ
โอ้โอ้
มันแก๊งอ่ะ มันแก๊งติดเลนเปล่า
นาคอสมันแกงง่ายกว่าน้องมิกอะ
ชิ้นต่อไปให้ออก ทอย ใช่ <laughs> ไม่ควรออก
ไม่ชิ้นต่อไปจะออกตัดเลือด
ใช่
ที่น้องมิกกำลังขึ้นตัดเลือดอยู่เนี่ยหลังรองเท้าแล้วจะออกตัดเลือด
ไม่ออก
โอ้เอ้า
ทอยไปติดไม่
ไม่ต่อเพื่อน
มีความจำเป็น
อันติแล้วละกัน
เฮ้ย
ง่ายจังวะ มันไม่คิดจะหลบหน่อยเหรอ อุ้ยลินดิเจ็บลินเอ้ายีน่าเพื่อนยีน่าเพื่อนรักมาช่วยก่อน สวยเอ้ยมันชุบมันชุบ ชุบคู่ชุบคู่ โอ้หายวับไปกับตาอุ้ยสวย
จะตายไม่จะตายแล้ว
ป้าบตายซะ อุ้ยสี่ตัวแล้ว ลาดช็อตทั้งนั้น
ตื่นมา
ไปลาดเขาทั้งนั้นเลย สุดยอดไปเลย
ไปช่วยไหมไปช่วย
ว้าวว้าวว้าวมันมาแล้วมันมาแล้วนี่
ลองคนนึงลองคน
เอเลนดอร์
อืมขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยลม
ตัวนี้ อยู่มันหนึ่งที
โอ้ my god ไม่นะ เราตายแน่ๆ เออ
โดนแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไม่กันอยู่ เหลือมีแค่นั้นแหละตอนเนี้ยตัวเดียวเลย
เหลือน้องมิกนี่แหละปล่อยน้องมิกไปเลย น้องมิกเอาตัวรอดไม่ได้
อี
น้องมิกว่า late game น้องมิกไม่มีที่ยืนแน่เลย แต่ละตัว โอ้ทีมงานมันมาเยอะทีมงานมันมาเยอะ พี่เมฆพี่เมฆ
แต่
ฝั่งคีดตัวเอง
อะไรวะ
โอ้ โอ้มันจะเอาน้องมิกคนเดียวโอ้ตันสาม มันจะชุบมันจะชุบ อ้าวชุบไม่ได้
หิวหิว
เฮ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนจะฆ่าเพื่อนเรา
โอ้มันล้างอ่ะนะ
เอ้ย เฮ้ย เทลมันจะคิดยังไงวะ
ใช่
เทลมันจะยังไงวะ จะตายอยู่แล้วนะยังไม่กลับบ้านเลย ว้าวว้าวตายเรียบร้อยเรียบร้อย
ช่วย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 
เรียบร้อย มันจะมาฆ่าน้องเมฆ เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่ยกถึง
เคลียร์บอลเคลียร์บอล เคลียร์บอล please เคลียร์บอล please
จ้า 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 ไปทำไมครับ
เฮ้ยเราอยู่กัน3คนนะเฮ้ย
เอาหมดเอาผมโทษ
เราอยู่มันออกมาปุ๊บมันตายเลย
เอาซับเออ โอ้ถือตายอะไรวะ
ว้าวว้าวว้าวโดนคองตี น้องมีโดนคองตี
ยืนได้
เพื่อนเรากลางแตกเรากลางแตกแล้ว เอานาคอดนาคอดจะมาสู้ยีน่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลางปล่อยทิ้งล่างอย่างนี้ไม่ได้มี่อ่ะ เดี๋ยว ตีมี่ออกของซับ damage ที่แม่ลองดูดิ ตีมี่ออกของซับ damage
ลงหลุมตัวนึงลงหลุมตัวนึง
เทลเจ็บเทลเจ็บเทลเจ็บ ไอ้กันดิกันดิ
ตาย
เฮ้ยสวยสวยตายตายสองตายสอง
ไปเลยไปเลยหลังไปเลยหลัง
ลินดิตายลินดิตายตายหมดเหลือฟอร์เรนเหลือฟอร์เรน
เปิดแบบไป ยก
ฆ่ามันฆ่ามันเออเออ
จ้า เอา
เออ
ล้างเปล่าล้างได้นะ
ดันดันดันดิดันดิ ดันดิได้สองป้อมแน่ ได้สองป้อม mage ตัวนี้ตีป้อมแรงนะจ้า mage ตัวนี้ตีป้อมแรง mage ตัวนี้ตีป้อมแรง จบได้จบได้ attack attack วู้ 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 เฮ้ย หายแล้ว
ลงหลุมไป โทษโทษ
วู้ วู้ วู้จบจบเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ โอ้ พอ ถ้าไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากให้ทำอะไรต่อก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดี ครับ